สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับต๊อบรายการ Fifth TV นะครับแต่เห็นนอกสถานที่แบบนี้แล้วแน่นอนครับเราออกมานอกสถานที่นะครับกับช่วง Fifth Asian ของเรานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อนะฮะเดินทาง import มาจากเกาหลีเลยที่สำคัญนะครับหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยความสามารถต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับเป็นนักเต้นที่มีชื่อเสียงระดับแนวต้นๆของเกาหลีที่สำคัญนะฮะที่ยังเคยร่วมงานกับสุดยอดซูเปอร์สตาร์อย่าง Rain มาแล้วด้วยนะครับวันนี้เขาให้มาให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการ Fifth TV ในช่วง Fifth Asian ของเราด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะขาดไม่ได้เลยหลายๆคนอาจจะบอกเออพี่ต๊อบเนี่ยเหมาะกับช่วงช่วงนี้มากๆเลยเพราะหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเกาหลีนะครับแต่ของพี่นั้นเป็นหมูเกาหลีฉะนั้นเนี่ยพูดเกาหลีไม่ได้แน่นอนวันนี้ก็มีอีกหนึ่งสาวสวยนะฮะที่จะมาเป็นล่ามแปลให้ให้ต๊อบนั้นสื่อสารกับมิสเตอร์ Ho ได้มากขึ้นนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วพบกับมิสเตอร์ Ho แล้วก็น้องเกลครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ นี่เป็นไงล่ะฮะระดับซูเปอร์สตาร์แน่นอนนะครับพิธีกรระดับซูเปอร์สตาร์ก็ต้องมาอยู่กับซูเปอร์สตาร์ที่เป็นนักร้องจากเกาหลีอย่างนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวรบกวนนะฮะน้องเกลนะครับสัมภาษณ์มิสเตอร์ Ho ก่อนบอกอยากอยากให้อยากบอกมิสเตอร์ Ho ว่าผมเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆโดยเฉพาะแฟนๆของ Fifth TV แล้วก็ตัวผมเองนั้นเป็นเกียรติที่คุณ Ho นั้นมาให้เกียรติสัมภาษณ์ในรายการเราครับ
와셔서 너무 감사해요.
어, I love Thailand.
อ๋อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ I love Thailand.
อ่าเอาล่ะแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวอีกคำถามต่อมาเลยเดี๋ยวให้น้องเกลถามให้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็เคยได้ยินแล้วก็รู้จักมิสเตอร์ Ho มาแต่เดี๋ยวให้แนะนำอีกทีหนึ่งกับชาว Fifth TV ว่าคุณ Ho เป็นใครมาจากไหนและมาทำอะไรที่นี่ครับ
인사는 좀 부탁드리겠습니다.
네, 안녕하세요. 저는 한국에서 활동 중인 가수 호입니다. 내가, 제가 여기에 온 이유는 어, klungmusic 삼 주년 기념 쇼케이스, 강서드 쇼케이스 겸 태국에도 제가 많이 와서 공연을 많이 할 예정입니다. 많이 사랑해주시고 많은 관심 부탁드리겠습니다.
ก็คุณ Ho นะคะเป็นนักร้องเกาหลีนะคะ
ครับ นะฮะ
ก็ในการที่มาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยก็มีการร่วมงานกับ klungmusic นะคะซึ่งก็มีได้การเออมีทำมินิคอนเสิร์ตนะคะร่วมกับ third นะคะแล้วก็วันที่
อื ม
ยี่สิบห้า นี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็คุณ
ครับ
Ho เนี่ยหลังจากเสร็จงานที่ klungmusic แล้วนะคะก็คือต่อไปเนี่ยก็เดือนเก้านั่นก็คือเดือนกันยายนนะคะ
ครับ เดือนหน้านี้เอง
ก็ค่ะก็จะมีการทำเป็น showcase อีกนะคะที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่สิงคโปร์ค่ะ
อื
ค่ะแล้วก็เขาก็เลยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาทำงานอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วนะคะยังไงก็อยากให้แฟนๆเนี่ยช่วยรักผลงานของเขาแล้วก็ติดตามค่ะ
ม และเกิดพูดถึงซูเปอร์สตาร์ที่บ้านเราเนี่ยต้องรู้จักเลยก็คือคุณ Rain นะครับอยากจะรู้เหลือเกินได้ยินมาว่าคุณ Ho นั้นร่วมงานคุณ Rain เนี่ยครับคือร่วมงานส่วนไหนคุณ Rain มาช่วยทำงานทางด้านไหนของของของอัลบั้มของเพลงนี้ครับ
음, 아, Ho 씨가 어, 렌와 어 떻게 알았어요?
네 네. 아, 십, 십 년 전에 제가 사실 Rain을 댄스를 가르쳤어요.
그 레인과 같이 아이돌 그룹을 같이 했었고요. 그 팀에서 제가 리더였었고요. 레인은 막내였는데 어, 저랑 같이 활동을 이 년간 하고 지금까지도 춤과 노래와 같이 공유를 하면서 같이 좋은 친분을 유지하고 있습니다. 네.
อืม
ค่ะก็คือตั้งสิบปีที่แล้วนะคะเขาก็ได้แบบรวมตัวกันกับคุณเรนนะคะ
ครับ อ๋อคือรู้จักมาสิบปีแล้วอ่าครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็รวมตัวกันเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนเป็นบอยแบนด์นะคะอย่างหนึ่งตอนตอนนั้นนะคะในสมัยสิบปีที่แล้วแต่ว่าซึ่งเขาเนี่ยก็เป็น
อ่าฮะ
leader ของกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็แต่ว่าเรนเนี่ยเป็นแบบเหมือนน้องคนสุดท้องของกลุ่มอะนะคะใช่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ ของกลุ่มอ๋อครับ
ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเรนก็โด่งดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับสนิทกับเรนอะไรรู้จักกันมาได้ร่วมงานกันถึงเขาจะอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืมอืมอืม อ่าฮะ
แต่ว่าพอทำงานกับเรนใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ตอนนี้เนี่ยเรนก็คือ
ครับ เป็นโปรดิวเซอร์
ใช่ค่ะเป็นโปรดิวเซอร์คือช่วยเขาแต่งเพลงให้เขาอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยก็ได้ข่าวว่าก็ที่เกาหลีก็จะมีการแสดงร่วมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือรู้จักกันมาเนี่ยร่วมสิบปีแล้วคือเป็นบอยแบนด์กรุ๊ปอ่าเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนจนเรนเขาออกมาทำเดี่ยวใช่ไหมครับตอนตอนหลังก็กลับมาช่วยกันทำอัลบั้มดีบิวต์อัลบั้มขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับเอาละครับแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะมิสเตอร์
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
Ho พูดถึงน้อง third นะครับว่าอยากรู้เหลือเกินครับคุณเกลฝากถามมิสเตอร์ Ho หน่อยว่าได้ร่วมงานกับน้อง third ได้อย่างไรและทำอะไรกับน้อง third ครับ
음 서드가 어, 서드가 어떻게 만났어요?
อืม
아, 서울, 한국에서 제가 연습실에 연습을 하는데
음,
아시는 지인분이 계셨어요. 근데 그분이 서드라는 친구를 저희 연습실에 데리고 오셔서 어, 그러면 춤을 한번 보고 싶다 해서 춤을 봤는데 어, 저는 깜짝 놀랐어요.
음,
뭐, 어, 아시아에 이런 저스틴 비버 같은, 미국 의 저스틴 비버, 유명한 저스틴 비버 같은 그런 느낌의 feel을 가진 친구가 아시아에 있었구나.
음.
저스틴 비버 같은 느낌이 나서 정말 욕심이 나는 친구입니다. 같이 공연을 한번 열심히 했으면 좋겠습니다 해서 이렇게 태국에 오게 됐어요.
อืมก็คือเอ่อคุณ Ho เนี่ยนะคะเคยได้พบกับ
ครับ
third แล้วนะคะที่เกาหลีนะคะคือว่าเมื่อได้รู้ได้ยินชื่อมาเนี่ยก็เลยแบบเอออยากเจอจังเลยอยากเห็นจังเลยว่า
อืม
third เนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็เลยได้เห็น
อืม
third เต้นที่เกาหลีแล้วนะคะ
ครับ
เมื่อเห็น third เต้นเราก็รู้สึกแบบตกใจมากเลยแล้วก็แบบว่าทำไมรู้สึกเหมือนแบบ third เนี่ยคล้ายๆแบบจัสตินบีเบอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบดูแบบน่ารักแล้วก็ดูแบบว่านะคะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดูมีความสามารถ
ใช่ค่ะดูมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยอยากที่จะแบบร่วมงานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายคือว่าเมื่อคุยกันไปคุยกันมา
ครับ
ก็ได้ติดต่อกันนะคะคุยกันกับทาง klungmusic นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากทำงานกับ third เนี่ยเมื่อจะมีมินิโชว์มินิมินิคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะคะก็เลยขอมาทำด้วยได้ไหมมาร่วมจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ก็เลยมาจอยกับเติร์ด
ค่ะสุดท้ายก็คือเลยได้มาจอยกันค่ะ
อ๋อโอเคนะฮะก็วันที่ยี่สิบห้านี้ได้เจอกันแน่นอนใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วครับคุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Ho ครับอยากให้คุณ Ho ฝากหน่อยว่าถ้าเกิดอยากจะฟังเพลงของคุณ Ho เนี่ยจะสามารถซื้อได้เมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่และเร็วๆนี้จะได้เจอคุณ Ho ได้ที่ไหนบ้างครับผลงาน
Ho sang 씨는 언제는 어, 앨범은 언제 나와요?
아, 어, 저번 주에 제가 이 태국 오기 전에 바로 비 전국 투어 콘서트를 부산에서 하면서 쇼케이스를 마쳤고요. 한국에서 구월 초에 이제 앨범이 발매될 예정이고 구월 말에 일본, 싱가포르 들어갈 예정이고요. 구월 달부터는 본격적인 한국에서 활동을 시작할 거고요. 일본과 싱가포르 시장도 갈 거고 내년 초에는 중국 열 개 도시 아시아 투어도 잡혀 있는 상태거든요. 그러니까 구월 달부터 본격적으로 활동을 한다고 얘기를 해주시고 이번 조 앨범에 어, 마이클 잭슨, 뭐 에미넴 뭐 이런 유명한 아티스트랑 작업을 했던 미국 뉴욕에 있는 스타일링 마스터링 레코드사라고 있어요. 그 친구와 저는 음악을 작업을 해서 그 음악이 이제
ค่ะก็เออเรื่องเพลงของคุณโฮนะคะอัลบั้มเนี่ยนะคะก็คือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยที่กลับไปนะคะก็จะมีการเอ่อเป็นคอนเสิร์ตกับคุณเรนนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะในเดือนกันยาเนี่ยนะคะแล้วต่อไปก็อย่างที่บอกก็คือจะมี
ครับ
showcase ที่สิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นนะนะคะใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโปรโมทนะคะโปรโมทงานเรื่อยๆแล้วเนี่ยแล้วก็ซึ่งอัลบั้มของเขาเนี่ยที่เพลงจะออกมาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์หรือพวกเบื้องหลังเนี่ยนะคะจะต้องจะเป็นคนที่เคยทำงานกับพวกไมเคิลแจ็กสันอะไรพวกนี้นะคะที่แบบดังๆมาแล้ว
อืม ญี่ปุ่น ครับ อืม เคยทำงานกับคนดังมาแล้ว
ค่ะซึ่งเขาถือว่าเออเนี่ยเพื่อนพวกนี้เนี่ยก็มาช่วยเขาในการทำอัลบั้มเพื่อผลิตเพลงดีๆออกมาค่ะให้ทุกคนได้ฟังกัน
อ่า อ๋อ
ก็หวังว่าขอให้ทุกคนนะคะชื่นชอบ
อืมเอาละครับงั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องฝากขอขอบคุณคุณโฮด้วยนะครับที่เป็นเกียรติมาให้สัมภาษณ์ในรายการ Fifth TV ในช่วง Fifth Asian นะครับหวังว่าครั้งหน้าเนี่ยคงจะได้เจอกันอีกแล้วก็ได้สัมภาษณ์กันอีกแน่
인터뷰 할 수 있으면 좋겠어 요.
어, 뮤직비디오도 한번 써보고 싶다고 나중에 기회가 되 면 뮤직비디오에 꼭 출연해 주실 수 있으면 출연해달라고 얘기 좀 해주세요.
네. อ๋อเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็อัลบั้มเขาจะออกมานะคะแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะส่งให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ๆครับ จะมาให้เลยเหรอฮะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับ
ยังไงก็ค่ะ
네.
เอ่อยังไงก็ติดตามใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะยังไงก็ติดตามค่ะ
เอาละครับและนี่แหละครับคือความเป็นโฮนะฮะคิม ho sang นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครนะฮะอยากจะติดตามผลงานของเขาคนนี้ก็ต้องติดตามให้ดีๆนะครับเร็วๆนี้มีมาให้ดูอย่างแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยเรื่องคุณภาพต้องบอกเลยว่าการันตีมาจากหลายเวทีนะครับที่สำคัญเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับเรนนะครับดูคุณเรนเนี่ยเขาขนาดไหนคุณคิมก็ไม่น้อยคุณโฮก็ไม่น้อยไปกว่านั้นแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าติดตามให้ดีแล้วกันนะครับในช่วง Fifth Asian ครั้งหน้าเราจะพาไปสัมภาษณ์กับใครวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณโฮแล้วก็น้องเกลมากครับที่อุตส่าห์มาเป็นเกียรติให้สัมภาษณ์นะครับอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าหรือครั้งหน้าเราจะไปสัมภาษณ์ใครคนไหนนั้นต้องติดตามรายการ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Fifth TV ในช่วง Fifth Asian สำหรับวันนี้เราสามคนต้องลาไปแล้วครับขอบคุณครับ